สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กับช่อง NAMEMIININE นะคะ วันนี้เราจะมากินนี่เลยนะคะ คือสายไหมซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ กี่บาท
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ให้น้องเลยค่ะ อร่อยไหมครับ
ค่ะ
<laughs> น้องพูดค่ะ
ลิ้นลิ้นเป็นสี
ครับ
ฟ้าค่ะ แล้วนี่ปากนายเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
อร่อยครับ
อ่าฮะกัดกัดกัดอ่ะปาก
อืม
อืมดู นี่นะคะ
รสชาติอร่อยไหม ลิ้นเป็นสีเลย
อืมหวานมาก
โอ้วินกินคำมาเริ่ม
กินคำเริ่มเลยอ่ะ อืม ตอนนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย